มีคำถามมายังเกษตรตามฝันนะครับว่าถ้าเราใช้ปุ๋ย 4600 15 15 15 แล้วก็ 0060 นะครับ อย่างละ 1 กระสอบมาผสมกัน ปุ๋ยที่ได้จะเป็นปุ๋ยสูตรอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้พี่น้องดูไปด้วยกันนะครับ ปุ๋ยขนาด 100 กิโลกรัม สูตร 4600 จะมีไนโตรเจนอยู่ที่ 46 ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมไม่มี สูตร 15 15 15 จะมีไนโตรเจน 15 ฟอสฟอรัส 15 โพแทสเซียม 15 สูตร 0060 ไนโตรเจนไม่มี ฟอสฟอรัสไม่มี โพแทสเซียม 60 ถ้าเอามา 50 กิโลกรัม ปุ๋ยสูตร 4600 จะมีไนโตรเจนเหลืออยู่ที่ 23 ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมไม่มี สูตร 15 15 15 ไนโตรเจนจะเหลืออยู่ที่ 7.5 ฟอสฟอรัส 7.5 แล้วก็โพแทสเซียมอยู่ที่ 7.5 ส่วนปุ๋ยสูตร 0060 ไนโตรเจนไม่มี ฟอสฟอรัสไม่มี โพแทสเซียมจะเหลืออยู่ที่ 30 ดังนั้นเมื่อนำ ปุ๋ยมารวมกันก็จะได้ปริมาณ ไนโตรเจนเหลืออยู่ที่ 30.5 ฟอสฟอรัส 7.5 แล้วก็โพแทสเซียมอยู่ที่ 37.5 ดังนั้นปุ๋ย 3 กระสอบกระสอบละ 50 กิโลกรัมนะครับ 50 บวก 50 บวก 50 ก็จะเป็น 150 กิโลกรัม ในปุ๋ย 150 กิโลกรัมนะครับ ก็จะมีไนโตรเจนอยู่ที่ 30.5 ฟอสฟอรัสอยู่ที่ 7.5 โพแทสเซียมอยู่ที่ 37.5 ดังนั้นถ้าปุ๋ย 100 กิโลกรัมนะครับ ไนโตรเจนนะครับ ก็เอา 30 ไปคูณ 100 หารด้วย 150 ก็จะ อยู่ที่ 20 นะครับ ก็คือปริมาณไนโตรเจน ฟอสฟอรัสนะครับ ก็ 7.5 คูณ 100 หารด้วย 150 นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 5 นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ โพแทสเซียมนะครับ 37.5 คูณ 100 หารด้วย 150 ก็จะเหลืออยู่ที่ 25 นะครับผม ดังนั้นนะครับเมื่อนำปุ๋ยสูตร 4600 15 15 15 แล้วก็ 060 มาผสมกันนะครับ อย่างละกระสอบหรือว่า 50 กิโลกรัมนะครับ ก็จะได้เป็นปุ๋ยสูตร 25 แล้วก็ 25 ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ